ครับผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรอบ หลายวันหรือเปล่าหรือหลายเดือนนะฮะครับผมวันนี้ผมก็มีเจ้าตัวปลั๊กอินตัวนี้นะฮะ แจ่มๆนะฮะมาโชว์แล้วก็มารีวิวให้ดูกันนิดหน่อยนะฮะ แต่บอกเลยว่าแจ่มมากครับผม ทั้งมือใหม่แล้วก็มืออาชีพนะฮะ มันจะ ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคนะฮะ เจ้าตัวปลั๊กอินตัวนี้มีชื่อว่านะฮะ Cymatics Ultimate นะ Hip Hop Bundle นะฮะ ตัวนี้เป็น loop นะฮะเป็น loop นะฮะ ใช้งานกันง่ายๆเลยนะฮะโอเค ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงละเรามาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจะรีวิว ให้ดูกันนะฮะ แล้วถ้าสนใจก็ ค่อยขอเข้ามาทาง คอมเมนต์เด้อใน YouTube โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test กันเลยครับผม นะฮะผมลองทดสอบนะฮะเขียนขึ้นมาฮะ ง่ายๆนะฮะประมาณ 10 นาทีนะฮะที่ผมเขียน แป๊บเดียวนะแล้วก็วางเบสวางอะไรนี่ๆหน่อยนะฮะเพื่อให้เข้ากับจังหวะนะฮะโอเคครับ เริ่มกันเลย โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะให้ฟังเฉพาะตัว เสียงจากเจ้าตัวปลั๊กอินตัวนี้นะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างจะง่ายนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันเลย เดี๋ยวเข้ามาดูที่ดัมนะฮะเป็นลูปหมดเลยนะฮะง่ายๆฮะ แค่ลากเข้ามาใส่นะฮะ นี่ฮะ ฮะ เราก็ลองฟังดูนะฮะแล้วก็ เปรียบเทียบกับ ดนตรีของเรานะฮะตัวไหนมันได้กันไม่ได้กันก็ ฟังเราเลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้บ่อยครับผม ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ เราอยากได้ตัวไหนเราแค่ลากเข้าไปใส่ฮะ เทคนิคการใส่นะฮะก็ประมาณนี้ลากเข้ามาใส่เลยฮะ เนี่ยฮะแค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดเสียงตัวนั้นเดี๋ยวผมจะให้ฟังตัวที่ผมลากมาเมื่อกี้นะครับ ง่ายไหมฮะ เดี๋ยวมาลองเสียงอื่นกัน นะฮะ เยอะฮะบางทีมันก็เยอะไปเราก็เลือกไม่ถูกเนาะ นะฮะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะฮะ เห็นไหมฮะ และนี่นะฮะเนี่ยฮะ แค่บางส่วนนะฮะมันจะมีแยกนะฮะทั้ง hi-hat นะฮะ hi-hat loop แล้วก็ top drum ตัวนี้เป็นช็อตก็มีนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ drum shot แล้วก็มีทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็ melodic shot นะฮะ แล้วก็เป็น loop melody ให้ก็มีฮะนี่เยอะเลยครับ นะฮะ แจ่มไม่แจ่มก็ดูเอานะฮะ บางจังหวะแล้วก็ พักสมองดึงตัวนี้เข้ามาใส่ ก็ได้แล้วนะครับ เนี่ย นะฮะและเสียงดีทุกตัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่าธรรมดานะฮะขี้ๆนะครับ <laughs> นะฮะ เมโลดี้แต่ละตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับโอเคครับ ก็ ลองหาโหลดมาใช้กันนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ค่อยคอมเมนต์มาขอเด้อเดี๋ยวจะ หาลิงก์ไว้ให้นะแค่บอกว่าตัวนี้มันแจ่มนะฮะสำหรับมือใหม่และ มืออาชีพนะควรมีติดไว้ในเครื่องนะฮะ ตัวนี้ก็ น่าจะประมาณ4จิกเนาะ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดเนาะ โอเคครับก็ ไปหามาใช้กันฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ บอกเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับแจ่มครับ ทำงานนะฮะคุ้มค่าแรงแน่นอนเจ้าตัวนี้นะครับ บอกเลยนะประหยัดเวลาเราได้เยอะฮะ แต่ ผมก็ส่วนมากผมจะเขียนเมโลดี้เขียนเองนะฮะมันแล้วแต่อารมณ์นะครับสำหรับการเขียนเมโลดี้ แต่จังหวะกลองนี่ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับผมแจ่มมากครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะอยากได้ก็ขอเข้ามาในคอมเมนต์เด้อถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่บอกเลยว่าแจ่มโคตรนะครับผม ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้